สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจพรวิตาพยากรณ์นะคะ ขอต้อนรับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎทุกท่านนะคะ เข้าสู่เดือนมิถุนายนนะคะ เราจะมาดูว่าพลังงานโดยรวมของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรามาเลือกไพ่พร้อมๆกันนะคะ อันนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นของท่านหนึ่งท่านใดนะคะ เพราะฉะนั้นเราดูเป็นแนวทางนะคะ อันไหนดีเราก็นำไปใช้ อันไหนไม่ดีเราก็ เป็นแนวทางในการแก้ไขนะคะ เรามาดูไพ่ใบแรกกันนะคะ ได้ไพ่1ไม้เท้านะคะ 9ไม้เท้านะคะ เด็กเหรียญ น่าจะมีโอกาสได้แก้ไขปัญหาแล้วก็ได้เริ่มต้นใหม่นะ เด็กถ้วยมีข่าวดีทางไกลมีโอกาสที่ดีมาแล้วนะคะ 6เหรียญนะคะ ขอจัดไพ่แป๊บหนึ่ง ต่อไปนะคะ สเตน 4เหรียญ Judgment นะคะ Devil 1ดาบ The Emperor นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ลัคนากรกฎนะคะ เราก็จะมาอัปเดตในเรื่องของดวงดาวกันก่อนนะคะ ว่าดวงดาวในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง มีดาวอะไรเคลื่อนย้ายบ้างนะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ก็เดือน มิถุนายนเนี้ยก็จะมีดาวพุธนะคะ ย้ายจากภพ กัมมะเข้าสู่ภพสุภะนะคะ ย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 7 มิถุนายนนะคะ ดาวพุธสำหรับชาวราศีกรกฎเนี่ยก็มาจากภพวินาศแล้วก็ภพสหัชชะนะคะ ก็อาจจะมีการติดต่อทางไกล มีข่าวดีทางไกลเข้ามานะคะ มีเอกสารที่จะต้องเซ็นกัน หรือมีการที่จะต้องจบเรื่องเอกสารบางสิ่งบางอย่างนะคะ ของคู่สัญญา ทีนี้ก็จะย้ายอีกทีนึงนะคะ ในวันที่ 26 มิถุนายนนะคะ ดาวพุธก็จะย้ายเข้าสู่เรือนวินาศ ใครที่รอเรื่องของเอกสาร รอเรื่องของอะไร แล้วเขาเป็นเกษตร ในเรือนวินาศด้วยนะคะ เป็นสหัชชะกับวินาศ ใครที่รอเรื่องเอกสารหรือนั่นแหละ การค้าการขายมีโอกาสที่จะได้ตกลงกันนะคะ ในเรื่องของเอกสารการเจรจา ทีนี้ในวันที่ 19 นะคะ ดาวพระศุกร์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเนี่ยเป็นภพลาภะของชาวราศี กรกฎ ก็มีโอกาสที่จะมีความโชคดีเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะคะ มีโอกาสที่จะมีความโชคดีในเรื่องของการเงินโชคลาภนะคะ บางคนบางท่านอาจจะขายทรัพย์สินได้อาจจะได้เซ็นเอกสารกู้ยืมหรืออะไรก็แล้วแต่นำมาซึ่งเงินก้อนใหญ่ให้กับเรานะคะ บางคนเริ่มต้นเซ็นเอกสารบางคนจบเรื่องของการเซ็นเอกสารแล้วแต่กรณีนะคะ ต้องดูว่าดาวตั้งรับของท่าน อยู่ในจุดนี้คือดาวอะไรด้วยนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะในวันที่ 13 นะคะ วันที่ 13 ดาวเกตก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกุม ซึ่งดาวเกตเนี่ยก็เข้าสู่ราศีกุมก็จะเป็นภพมรณะ ของชาวราศีกรกฎนะคะ บางคนบางท่านอาจจะมีโชคลาภทางไกล มีข่าวทางไกล มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องที่อยู่อาศัย มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องทรัพย์สมบัติได้นะคะ ในวันที่ 26 นะคะ26 มิถุนายน ดาวอังคารจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษ ซึ่งก็จะเป็นย้ายเข้าบ้านตัวเองเป็นเกษตราธิบดีนะคะ เป็นในเรือนกัมมะ การงานอะไรที่มันยังไม่เข้าที่เข้าทาง ในช่วงเวลานั้นก็จะได้รับการ แก้ไขก็จะได้รับการ ปรับปรุงก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเราจะได้แก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ เราจะมีงานเข้ามา เราจะมีอะไรเข้ามาให้เราทำ มีอะไรเข้ามาให้เราได้ตัดสินใจ หรือเราสามารถที่จะตัดสินใจในเรื่องต่างๆที่มันค้างอยู่ เราจะแก้ไขมันได้ เราจะตัดสินใจมันได้ เราจะทำให้เรา เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ตัดสินใจในเรื่องของการเงิน การงาน เอกสารต่างๆนะคะ บางคนจบเรื่องของเอกสาร บางคนเริ่มต้น เรื่องของเอกสาร หรือ เช่นการยื่นกู้ไม่ผ่านสักทีนึงก็อาจจะผ่านในช่วงเวลานี้ หรือใครต้องการจะขายทรัพย์สินอะไร ในช่วงเวลานี้ก็มีโอกาสที่จะขายได้ เพราะว่าดาวการเงินก็จะดีขึ้นนะคะ ดาวเอกสารก็เหมือนกับ อยู่เจ้าเรือนวินาศด้วยดาวพุธก็เหมือนกับจบก็ได้ ไปต่อก็ดีอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้พอดาวประจำตัวของชาวราศีกรกฎเนี่ยนะคะ ก็คือดาวจันทร์ ดาวพระจันทร์เป็นดาวประจำตัว เขาก็จะเปลี่ยนแปลงบ่อย ดาวพระจันทร์หมายถึงความ การที่มีความพัฒนาในตัวเอง ความรับผิดชอบ ความอ่อนโยน ความทันสมัย ความสุข ความสวย ความงามก็ได้นะคะ ทำให้ชาวราศีกรกฎเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ คือจะทำอะไรเนี่ย เขาจะทำได้สำเร็จ ถ้าได้รับผิดชอบหน้าที่อะไร เขาก็จะทำได้สำเร็จได้โดยง่าย แล้วก็เป็นคนที่ ชอบคิดสิ่งใหม่ๆแล้วก็กล้าทำกล้ารับผิดชอบ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่ก็เป็นคนจิตใจดีแต่ถ้าไม่เอานี่ก็คือไม่เอาเลยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็ใครที่อยู่ใกล้ชาวราศีกรกฎก็คอยดูนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมีทั้งข้อดีและข้อเสียพอเราศึกษาเราก็จะได้หยิบยกแต่ข้อดีของเขามานะคะเอาละค่ะทีนี้สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่15กรกฎาคมนะคะจนถึงวันที่15สิงหาคมหรือท่านใดที่ ผูกดวงชะตาแล้วมีลัคนาเวลาเกิดสถิตอยู่ในราศีกรกฎนะคะเราก็มาดูร่วมกันนะคะดูเป็นแนวทางนะคะถ้าอันไหนที่ดีเราก็ลองปรับเอาไปใช้อันไหนไม่ดีเราก็ลองเอาไปแก้ไขดูนะคะเผื่อว่ามันจะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นหรือว่าทำให้เราแก้ไขปัญหาต่างๆหรือเคล็ดลับแห่งความสำเร็จของเราได้ง่ายขึ้นนะคะ เอาละค่ะเรามาดูในส่วนของไพ่ด้วยนะคะไพ่ใบแรกของชาวราศีกรกฎได้ไพ่1ไม้เท้ามีไพ่1เลข1เยอะเลยนะคะเป็น1ไม้เท้า1ดาบ เด็กเหรียญ1เหรียญนะคะแล้วก็เด็กถ้วย เด็กเหรียญเด็กถ้วยนะคะไม่ใช่1เหรียญ มันเหมือนมีการที่เราจะได้เริ่มต้นใหม่โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะการเงินที่เราเคยปวดหัวการเงินที่เราคาดหวังไว้การเงินที่เรารอคอยนะคะ ช่วงเวลานี้ดาวพระศุกร์ก็จะย้ายเข้าเป็นเกษตรในบ้านของตัวเองซึ่งเป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยเชื่อแน่ว่าชาวราศีกรกฎจะสามารถแก้ไขในเรื่องของการเงินได้โดยดีนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของ ทรัพย์สมบัติ นะคะใครอยากซื้อได้อาจจะมีโอกาสได้ซื้อได้เซ็นสัญญาใครมีอยากขายมีโอกาสที่จะได้ขายในช่วงเวลานี้ นะคะเลี้ยงเจ้าที่เจ้าทางให้ดีขออนุญาตถ้าทำขั้นตอนผ่านน่าจะขายได้ง่ายจะมีข่าวดีทางไกลนะคะจะได้รับการตัดสินใจจะมีข่าวดีทางไกลเข้ามาด้วยนะคะเอาแหละเมื่อมีไพ่แห่งการเริ่มต้นใหม่ก็บ่งบอกว่ามือจากสวรรค์ยื่นไม้เท้าซึ่ง ผลิดอกออกใบเนี่ยให้กับเราหมายถึงการเจริญเติบโตหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ที่จะนำไปสู่ความสุขความเจริญเติบโต ในอนาคตนะคะ ทีนี้ต่อไปในเรื่องของการเงินบ้างนะคะได้ไพ่9ไม้เท้าไพ่9ไม้เท้าก็บ่งบอกว่าการเงินของเราที่ผ่านมามันอาจจะมีปัญหาหรือเราอาจจะคิดมากในเรื่องของการเงินนะคะบางคนอาจจะต้องหยิบเงินเก่าหยิบยกเอาเงินเก่าออกมาใช้อะไรแบบนี้ทำให้เรามีความรู้สึกเหมือนกับว่าวิตกกังวลในเรื่องของการเงินนะคะ ไม่ได้หมายว่าเราขาดเงินหรืออะไรอย่างนั้นนะคะหรือบางคนอาจจะตกอยู่ในสภาวะของความเป็นหนี้ ที่จะต้องทอนใช้ไปเรื่อยอะไรแบบนี้นะคะ การเงินก็บ่งบอกว่ามีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นจะมีเงินก้อนใหม่ๆมาจะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีทางไกลนะคะแล้วก็ มีโอกาสที่เราจะ ได้เงินมาในอนาคตนั่นแหละนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะ ในตำแหน่งของสหัชชะได้ไพ่เด็ก ถือเหรียญ ไพ่เด็กเหรียญเป็นไพ่ที่บอกว่าโอกาสที่เราจะได้ สื่อสารกับคนอื่น ติดต่อกับคนอื่น หรือโอกาสที่เราจะได้ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ สิ่งใหม่ๆที่เราเริ่มต้นนั้นจะนำความสำเร็จมาให้เราในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการ ศึกษา การเริ่มต้นศึกษาหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือการขยับขยายธุรกิจ หรือการที่เราคอนเน็กกับบุคคลต่างๆ ในช่วงเวลานี้นะคะ ก็จะเป็นโอกาสที่เราจะได้รับสิ่งดีๆ ได้แนวคิดใหม่ได้ คำตอบได้อะไรต่อมีอะไรนะคะ ได้เงิน ได้ ใครศึกษาก็มีโอกาสที่จะสำเร็จในอนาคต คือมันเป็นการเริ่มต้นที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในอนาคตนะคะ บางคนมีโอกาสได้เดินทางไกลนะคะ มีโอกาสได้ไป เริ่มต้นชีวิตใหม่ในต่างถิ่นแดนไกลก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะ ในตำแหน่งพันธุได้ไพ่เด็กถ้วย เด็กถือถ้วยเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่า เป็นความโชคดีอ่ะ เป็นข่าวดีทางไกลก็ได้ เป็นความโชคดีหรือเป็นอะไรจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในบ้านเรานะคะ อาจจะทำให้เรารู้สึกประหลาดใจ อาจจะทำให้เรารู้สึกมีความสุข ได้สมหวังในสิ่งที่เรารอคอยนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในบ้านเรา หรือว่า ในที่ทำงานเราหรืออะไรก็แล้วแต่ เป็นข่าวดีที่ทำให้เรา มีความรู้สึกแช่มชื่นใจ เป็นข่าวดีที่เป็นการเปิดโอกาสให้เรา มีความ รู้สึกว่า ตัดสินใจแล้วเราสมหวังอะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ในตำแหน่งของปุตตะนะคะ ได้ไพ่สี่ถ้วย เด็กถ้วยสี่ถ้วยมาพร้อมกับโอกาสใหม่ๆ มันเป็นโอกาสที่หยิบยื่นมาให้จากมือจากสวรรค์บอกว่าถึงเวลาแล้วแหละ ที่คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณรอคอย ถึงเวลาแล้วที่สวรรค์จะเปิดโอกาสให้กับคุณ เอาโชคใหญ่มาให้แล้วนะ เอาโอกาสที่ดีมาให้แล้วนะ เอาช่องทางที่ดีมาให้แล้วนะ แล้วคุณจะรับไว้ไหม อยู่ที่เราจะตัดสินใจนะคะ ถ้ามองว่ามันเป็นสิ่งที่ดี เราก็ต้องตัดสินใจเพื่อ ชีวิตเราจะได้เดินต่อไปนะคะ ถือว่าช่วงเวลานี้มีข่าวดีทางไกล มีโอกาสที่จะมาถึงเรา มีโอกาสที่จะเปิดให้เราได้ตัดสินใจในสิ่งที่จะทำให้ชีวิตตัวเองง่ายขึ้น หรือตัดสินใจที่จะแก้ไขปัญหาตัวเองโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ ของชาวราศีกรกฎนะคะ ต่อไปไพ่ต่อไปนะคะ เป็นไพ่6เหรียญนะคะ ในตำแหน่งอริก็บ่งบอกว่าการเงินของคุณจะได้รับการแก้ไข หรือใครที่มีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ ก็จะ ได้รับการแก้ไข ไม่ว่าจะเป็นคู่สัญญาอาจจะจบสัญญาอาจจะเริ่มต้นสัญญา หรืออาจจะมีคนมาหยิบยื่นโอกาสให้กับเราถึงที่ถึงบ้านนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ รับรองว่าจะต้องได้รับการแก้ไขอย่างแน่นอนนะคะ ต่อไปนะคะ ในตำแหน่งปัตตนิได้ไพ่ The Strength คุณจะเอาชนะคู่แข่งได้ คุณจะโดดเด่นมาก คุณจะ สมหวังในสิ่งที่คุณรอคอยแต่มันก็เหมือนกับว่ามันไม่ได้มาได้โดยง่ายนะคะ ถ้าเป็นเรื่องสัญญาก็ต้องต่อรองกัน ถ้าเป็นเรื่องการค้าขายก็จะต้องแบบใช้ความฉลาดไหวพริบนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักก็จะต้องใช้ความเมตตาเข้าใจอ่อนโยนนะคะ แล้วก็ยินยอมเหมือนกับว่าต้องเป็นแม่พระให้ได้อะไรอย่างนั้นในเรื่องของความรักนะคะ แต่ในเรื่องของคู่แข่งแล้วคุณจะต้องใช้สติปัญญาความฉลาดไหวพริบนะคะ และคุณมีโอกาสที่จะได้ชัยชนะจากคู่แข่งด้วยนะคะ ทีนี้ในตำแหน่งมรณะนะคะ ได้ไพ่สี่เหรียญ ก็บ่งบอกว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงิน บางคนอาจจะได้รับเงินตกเบิก บางคนอาจจะได้รับเงินจากการขายทรัพย์สินสมบัติของตัวเองนะคะ เป็นเงินเก่าเงินเก็บ หรือว่าเงินที่จะต้องถูกตกทอดมาถึงเราก็จะได้รับในไม่ช้านี้นะคะ ตำแหน่งต่อไปนะคะ หรือบางคนต้องการจะเก็บเงินนะคะ มีโอกาสที่จะได้เก็บเงินในอนาคตนะคะ ต่อไปนะคะ ในตำแหน่งสุภาได้ไพ่ Judgment นะคะ Judgment เป็นไพ่แห่งการปลดปล่อย เป็นไพ่แห่งเวรกรรม อยู่ในตำแหน่งแห่งความสุขความสำเร็จ เขาบ่งบอกว่าเอาละ เมื่อคุณรอคอยสิ่งที่คุณรอคอยความสุขความสำเร็จของคุณที่คุณรอคอยมานานนะคะ จะได้รับคำตอบจากสวรรค์และเทวดามาเป่าแตรแล้วคุณจะได้รับข่าวคราวแล้วว่าคุณจะสมหวังแล้วนะในสิ่งที่คุณรอคอยหรือว่าใครที่มีความทุกข์นะ มีความ วิตกกังวลในเรื่องใดๆมา หรือว่าเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรจะได้รับการอภัย จะได้รับการปลดปล่อย จะได้รับความเป็นอิสระขึ้นนะคะ จะได้พอเขาอยู่ในตำแหน่งความสุขความสำเร็จก็คือความสำเร็จเราก็จะเกิดขึ้นได้ง่าย สามารถเกิดขึ้นได้แบบนี้นะคะ ทีนี้ต่อไปในตำแหน่งกัมมะนะคะ ได้ไพ่ The Devil นะ Devil เป็นไพ่ที่ บ่งบอกว่า มันมีบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ย มีความรู้สึกเหมือนกับว่าการกระทำบางสิ่งบางอย่างมันหุนหันพลันแล่นก็เป็นไปได้ หรือ ถ้าในเรื่องของความรักก็อาจจะเจอความรักใหม่ที่เข้ามาแล้วถูกอกถูกใจ แต่ก็ระวังว่าจะต้องเป็นคนที่มีเจ้าของนะคะ เดวิลในตำแหน่งกัมมะก็บ่งบอกว่าอะไรที่เราคลั่งไคล้ หลงไหลอาจจะเกิดขึ้นได้ หรือเราพอเราคิดอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันเหมือนมีไฟมีพลัง จะต้องทำให้ได้จะต้องสำเร็จได้ในเวลานี้หรืออะไร แต่ถ้าเป็นในเรื่องของการงานเดวิลเนี่ยหมายถึงการใช้ความฉลาดรอบรู้นะคะ ในการทำงานในการที่แบบโอ้มีเส้นทางลัดเยอะแยะมากมาย ที่เราจะนำมาใช้ เพื่อทำให้งานเราสำเร็จได้ไวขึ้นนะคะ อาจจะเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะต้องใช้ความเขาเรียกอะไรฉลาดไหวพริบ ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ทำให้เราต้อง ถ้ามีในตัวเองก็ดึงออกมาใช้ในช่วงเวลานี้นะคะก็อาจจะทำให้เราทำอะไรทำการงานสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่เรากำลังทำอยู่ เราจะคิดค้นหาทางออกในการแก้ไขหรือว่าคิดค้นหาทางออกในการปรับปรุงให้มันดีขึ้นสำเร็จได้ด้วยการใช้ความฉลาดไหวพริบของตัวเองด้วยนะคะแต่ก็ต้องระวังนะคะระวังถ้าตกอยู่ในตำแหน่งกัมมะตรงนี้ก็ระวังความเป็นหนี้ นะคะหรือมีโอกาสที่จะหมดหนี้ก็ได้มันแล้วแต่กรณีนะคะ บางคนก็อาจจะต้องเป็นหนี้แล้วเดินต่อบางคนยอมจบหนี้แล้วเดินต่อแล้วแต่นะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินก็อาจจะเป็นหนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินอาจ จะต้องแบบใช้เงินก้อนใหญ่อะไรแบบนี้นะคะต่อไปนะคะในตำแหน่ง ถ้าเรื่องของความรักต้องระวังนะคะอาจจะไปถูกอกถูกใจใครเข้าไปนะคะต้องดูด้วยว่า เขาโสดจริงไหมในช่วงเวลานี้ต้องใช้เวลานะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจถ้าในเรื่องของความรัก ต่อไปนะคะ ไพ่หนึ่งดาบในตำแหน่งลาภะ มันเป็นตำแหน่งที่บ่งบอกว่าลาภะคือความโชคดี คือความสำเร็จที่เกิดมาได้โดยง่าย แต่ไพ่หนึ่งดาบหมายถึงการเริ่มต้นใหม่หรือการตัดสินใจหรือความจริงที่คุณรอคอยจะปรากฏไม่ว่าคุณอยากจะรู้ความจริงอะไรหรือการตัดสินใจที่ จะทำให้เราจะนำไปรู้สู่ความจริงที่มันซ่อนอยู่แบบนั้นนะคะคุณจะได้รับรู้ข่าวคราวคุณจะรู้ความจริงความจริงจะเปิดเผย อะไรแบบนี้ทำให้คุณจะต้องตัดสินใจในเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินคุณจะตัดสินใจเพื่อที่จะจบปัญหานั้นๆเพื่อที่จะจบปัญหาแล้วเพื่อที่จะเดินต่อไป เพื่อที่จะนำชัยชนะนำความสุขความสมหวังมาให้กับตัวเองหรือการแก้ไขเพื่อความถูกต้องหรือการแก้ไขเพื่อความสำเร็จอะไรแบบนี้ค่ะจะทำให้เรา คิดได้ตัดสินใจได้มันมีโอกาสเข้ามาเห็นไหมคะหนึ่งไม้เท้า หนึ่งดาบมันเป็นโอกาสที่จะเกิดขึ้นมาแล้วควบคู่กับการตัดสินใจจะเลือกทำหรือไม่เลือกทำจะเลือกหยุดหรือจะเลือกเดินต่อไปอะไรแบบนี้นะคะทำนองนี้ แต่การตัดสินใจของคุณพอเป็นหนึ่งไม้เท้ามันก็หมายความว่าการตัดสินใจที่ดีที่ถูกต้อง ที่ทำให้เราเป็นอะไรที่สำเร็จ ได้ดั่งใจตัวเองหรืออะไรแบบนี้ค่ะต่อไปนะคะในตำแหน่ง สุดท้าย The Emperor ในตำแหน่งวินาศนะคะก็บ่งบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณคุณพร้อมที่จะแก้ไขก็อย่างที่บอกว่า ดาวจันทร์เป็นดาวประจำตัวของคุณ บ่งบอกว่าไม่ว่ามันจะหนักเหนื่อยแค่ไหน ถ้าคุณ ได้รับปากได้ตั้งใจว่าจะทำงานชิ้นนี้ชิ้นนี้ให้สำเร็จคุณจะฟันฝ่ามันไปได้ ไม่ว่ามันจะมีเจออุปสรรคหรือไม่ว่าจะเจอปัญหา ใหญ่ๆเข้ามาถาโถมแค่ไหนเมื่อคุณเป็น The Emperor ปัญหานั้นไม่ใช่เล็กน้อยแน่นอน จะต้องเป็นปัญหาที่เหมาะสมกับตัวคุณนั่นแหละ คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาที่คุณมีอยู่เบื้องหลังของคุณน่ะ วินาศคือความอยู่เบื้องหลังนั่นแหละนะคะ เบื้องหลังของคุณที่เต็มไปด้วยปัญหาแต่คุณจะแก้ไขมันได้ คุณจะนำความสุขความสำเร็จมาให้กับตัวเอง คุณจะได้รับโอกาสที่ดีนะคะ มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าความสำเร็จเนี่ยไม่ได้เกิดมาโดยง่าย นะคะ แต่ว่าเมื่อคุณเป็น The Emperor คุณก็สามารถที่จะแก้ไขมันได้ เมื่อมี Devil เข้ามา เมื่อมี Judgment เข้ามาเป็นไพ่ใหญ่นะคะ The Emperor Strength Judgment Devil 1 2 3 4 4 ใบ พลังงานของ Major Arcana ก็จะทำให้คุณมีพลังในตัวเอง จักรวาลให้โอกาสคุณด้วย คุณก็มีพลังในตัวเองด้วยที่คุณจะแก้ไขปัญหาของคุณได้นะคะ เมื่อคุณคิดจะแก้ไขเรื่องการเงิน คุณก็จะ คิดออกว่าจะต้องทำยังไง จะมีเหตุการณ์เข้ามา จะมีคนเข้ามา จะมีเรื่องราวเข้ามาให้คุณต้องตัดสินใจ เพราะฉะนั้น คุณต้องเตรียมความพร้อมของตัวเอง แต่จริงๆก็ไม่ต้องเตรียมอ่ะ คือมันมีความพร้อมอยู่แล้วที่มันจะต้องทำอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าดาวจันทร์เนี่ยเขาเคลื่อนที่ เปลี่ยนทุกๆ2วันครึ่งต่อ1ราศีก็หมายถึงว่า คนราศีกรกฎจะมีการที่เตรียมตัวที่ดีต่อหน้าที่ที่มีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นอะไรเข้ามาก็ เป็นสิ่งที่พอที่จะรับได้ เป็นสิ่งที่ ไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่เกินตัว ไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่เกินความสามารถ ไม่น่าจะตื่นเต้นอะไรมากมาย แต่เราดูเหมือนว่ามันเป็นสิ่งที่ท้าทาย มันเป็นสิ่งที่จะพัฒนาตัวเองไปในวันข้างหน้านะคะ ก็เชื่อมั่นว่าชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเนี่ย มีนิสัยแบบนั้นจริงๆ ก็เชื่อมั่นถึงความสำเร็จที่คุณจะต้องนำพาตัวเองไปสู่สิ่งนั้นให้ได้ ก็ขอเป็นกำลังใจช่วยนะคะ เอาใจช่วยด้วยนะคะ ก็ขอให้สำเร็จโดยเร็วไวนะคะ เอาละค่ะ ก็ก่อนจากกันนะคะ ก็ขอ ฝากให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อไปด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้าต่อไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ